โอ้เป็นฝอยทองครับ
โอ้
อันนี้คือลูกค้าทุกคนก็จะได้ประมาณนี้หมดเลย
โอ้
ใช่ครับ
เยอะนะเนี่ยอุ้ย
ใช่ครับ เป็นไอศครีมกะทิ มีสามไซส์มียี่ห้าสามห้าห้าสิบถ้าเกิดว่าต้องการเป็นไข่แข็งก็จะบวกค่าไข่สิบบาทครับ
อ๋อแล้วแล้วใส่เครื่องได้กี่อย่างครับ
ใส่เครื่องฟรีได้สามอย่างทุกไซส์ครับ ทุกไซส์จะต่างกันตรงที่น้ำหนักไอศครีมเพราะทางร้านจะเป็นแบบชั่งน้ำหนักให้กับ
เอ่อเอาเอาถ้วยห้าสิบอะครับ
ถ้วยห้าสิบนะครับ เป็นธรรมดาหรือไข่แข็งครับ
อ่าไข่แข็งครับ ใส่
เลือกท็อปปิ้งได้สามอย่าง
สามอย่างอะครับ นี่มีอะไรบ้างครับ
มีฟักทองมันสับปะรดเผือกแล้วก็ปู ลูกชิ้นถั่วแดง ช็อกโกแลต แล้วก็อันนี้เป็น เฉาก๊วยอันนี้เป็นมะพร้าวครับแล้วก็ที่แนะนำนะครับทานคู่กับ ฝอยทองจะอร่อยมาก
ฝอยฝอยทองกับอะไรนะครับ
ฝอยทองกับไข่แข็งจะทานคู่กันเป็น signature เลย
อ๋อ
ก็มี พุทราเชื่อม
อ่า เอา ฝอยทองแล้วก็ได้อีกสองอย่างเหรอครับ เอาฝอยทองแล้วก็ อ่า เผือกกับ ลูกชิดครับ
เดี๋ยวรอเช็คไข่สักครู่นะครับ
ครับ อ๋อใช้แต่ไข่ไข่แดงเหรอครับ
ใช้แค่ไข่แดงใช่ครับจะเลือกแค่ไข่แดง
อ๋อ ไข่ขาวทิ้งเลย
ไข่ขาว ใช่ครับไข่ขาวนี่เราจะเก็บเอาไว้
โอ้โห สิ อ่ะ
ให้กับคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน แล้วก็เป็นโรคไตครับ
อ๋อ
เราจะเอาไปบริจาคจะมีคนมารับไปบริจาคครับ
อ๋อเหรอเออดีดี
ใช่ครับใช่
ดีดี ดีเลยอ่ะ
แล้วก็จะตีจนกว่า จนกว่าเนื้อไอศครีมเข้ากัน อันนี้เด่นจะทำถ้วยต่อถ้วยนะครับ ไม่ได้ทำเก็บไว้
อ๋อทำใหม่เลยใช้เวลากี่นาทีอะครับทำเนี่ย
ประมาณสองนาทีไม่เกิน
อ๋อ
ถ้าเกิดว่ายิ่งตู้มันเย็นจัดๆก็จะเป็น
อ๋อ
สองนาที ก็รอเซ็ตตัวครับ
อืม ก็ต้องปิดปิดฝาไหมครับอ๋อโอเคโอเค
ใช่ครับปิดฝาไว้ครับ โอเค
อ๋อ
จะเก็บใส่ถาด
โอ้อันนี้เต็มเลย
ใช่ครับเป็นอันนี้เป็นแบบสำเร็จรูปใช่ครับอันนี้เป็นแบบสำเร็จรูป
อ๋ออันนี้อันนี้เก็บให้ผู้ป่วย อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นแบบสำเร็จรูปทุเรียน
มันจะมีทุเรียนกะทิที่ขายดีสุดก็คือกะทิแล้วก็
กะทิ
เป็นรวมมิตร
รวมมิตร
ตัวนี้จะเป็นที่อะไรที่ขายดีสุดใช่ครับ
ถ้วยเท่าไหร่อะครับ
อันนี้จะสามสิบห้าบาทอันนี้จะสามสิบห้าบาทแล้วก็อันนี้จะสี่สิบแต่ถ้ามีต้องการลูกค้าจะ
อืม
ซื้อท็อปปิ้งกลับไปอ่ะ จะมีท็อปปิ้งขายเป็นชุดชุดละยี่สิบบาท ก็จะมีท็อปปิ้งให้สามอย่างแล้วก็ถั่วแล้วก็นม
อ๋อ
ลูกค้าสามารถนำไปแช่ตู้เย็นแล้วก็กินตอนไหนก็ได้
อ๋อ
ใช่
ใช่แล้ว อันนี้เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวรอใช่ไหมครับ
ใช่ครับรอไข่ประมาณสองนาที
โอ้ หอยทอง ร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดสิบเอ็ดโมงครึ่งครับแล้วก็ปิดประมาณเที่ยงคืนนิดๆครับ
ปิดเที่ยงคืน
ปิดค่อนข้างดึก
ปิดเที่ยงคืนนิดๆ เปิดเจ็ดโมงครึ่ง
ไม่
ใช่ไหมครับเจ็ด
ประมาณเที่ยงคืน
ประมาณเที่ยงคืน
ใช่ครับเปิดประมาณสิบสามชั่วโมง
อยู่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งแยกยี่สิบสาม
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอ๋อ อ้าว
น่าจะได้ถ้าไม่ได้แบบ
น่าจะได้แล้ว จะได้แล้ว
ถ้า อุณหภูมิตู้มันจะเย็นใช่ครับอันนี้ก็จะได้
ได้ยังครับ อ๋อได้แล้วได้แล้ว
อยู่ที่ประมาณไม่เกินหนึ่งนาที ใช่ครับแล้วเราก็ต้องตักตักใส่
โอ้
เราก็จะอันนี้ก็จะขึ้น ขึ้นตาชั่งเอาไว้
อ๋อช่างด้วยช่างด้วยอ๋อ
เราก็ต้องใช่ครับ เพราะเราจะมีมาตรฐานในการ แต่ละถ้วยต้องได้เท่ากันเกินได้แต่ห้ามขาดครับ
<laughs> เคย
ใช่เกินได้ห้ามขาดใช่เกินได้ห้ามขาด
เคยขาดทุน เคยขาดทุน
ใช่ครับ
ขาดเสียชื่ออีก
ใช่เสียชื่อเสียตังค์ไม่ว่าแต่ได้ไม่ได้อารมณ์เหมือนนั้นใช่ใช่
<laughs> โอ้
คือแบบ เวลาตักก็ต้องค่อยๆตัก
ฝั่งนี้ไม่เห็นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
ไม่ใช่
โอ้ชัดเลย หนึ่งสวยอ่ะ
ใช่เวลาตักมันก็มีศิลปะของมัน
หนึ่งสวยหนึ่งสวย โอ้
เพื่อให้ได้น้ำหนักอย่างต่ำคือร้อยยี่สิบ อันนี้คือ
อ๋อ
ถ้วยละห้าสิบบาท
ร้อยยี่สิบคือร้อยยี่สิบเอ่อ
ใช่ร้อยยี่สิบเอ็ม
มลมิลลิกรัมอ๋อครับอ๋อครับ
มิลลิกรัม ใช่เป็นกรัมใช่ครับ ประมาณหนึ่งขีดนิดๆเพราะทางร้านจะมีถ้วยสามห้าก็จะอีกอีกน้ำหนักหนึ่งถ้วยห้าสิบก็จะอีกน้ำหนักหนึ่งถ้วยห้าสิบแล้วก็ถ้วยยี่สิบห้าก็จะอีกน้ำหนักหนึ่งครับ
อืม
อันนี้ก็ใส่ถั่วใส่นมไหมครับ
นี่เรียบร้อยใส่ครับ เรียบร้อยเลย
ก็จะมาโปะถ่ายได้ โปะเป็นฝอยทองครับ
โอ้
อันนี้คือลูกค้าทุกคนก็จะได้ประมาณนี้หมดเลย
โอ้
ใช่ครับ
เยอะนะเนี่ยอุ้ย
ใช่ครับ
น่ากินมากเลยดูดิ
ใช่ครับ อันนี้คือเป็นเมนูที่ขายดีมาก แล้วตอนนี้กำลังทำ
โอ้
ไม่สามารถใส่ข้างบนได้
<laughs>
ก็
โอ้
ก็
อือหือ
อันนี้เป็นเมนูแนะนำ
โอ้ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
มันหกสิบบาทครับ
บาท
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
โอเคหกสิบบาทไป
ขอบคุณครับไอศครีมมหาชัยครับ
เรียบร้อย <laughs> ครับ กดหยุดก่อน โอ้โห ต้องรีบไปกิน โอ้โห โอ้ย น่ากินมาก อืม อืม อร่อย ต้องรีบกิน ไม่งั้นละลายหมด อื้อหือ อื้อหือ อร่อย อืม ฝอยทองเผือก อือหือ อืมอร่อย อืม